สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู เห็ดที่เราเพาะใส่ตะกร้าไว้นะพอดีเมื่อเช้าเปิดขึ้นมามันยังมีใยอยู่ เราก็จะทำฉีดน้ำเนี่ยฉีดไปแล้วฮะตัดใย ที่มันเป็นใยคล้ายๆใยแมงมุมนะฮะฉีดเพื่อให้ใยมันขาด เวลาออกมาใยมันจะได้ไม่หุ้ม ไม่ได้หุ้มดอกเห็ดนะฮะ แล้วมันจะทำให้เห็ด ขาวสวยงามฮะนี่ฮะ เราฉีด น้ำ เอา ตากแดดไว้สัก 15 นาทีนะเดี๋ยวค่อยคุมใหม่ นะ เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตุ่มเล็กๆเนี่ยมันกำลังจะเริ่มออกแต่ว่าใยมันยังไม่หมดต้องฉีดน้ำใหม่ ไล่ใยมันให้หมดอันนี้เห็นไหมเริ่มออกนะครับตุ่มเล็กๆเนี่ย อันนี้คือใยมันหมดแล้วนะมันก็ออกมา รอบๆตะกร้าเนี่ยครับ แต่ถ้ามันมีใยอยู่ ใยมันจะไปหุ้ม ดอก มันก็จะทำให้ เห็ดไม่สมบูรณ์นะ เนี่ยเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวรออีกสักวันสองวันนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับผลผลิตฮะ อันนี้คือที่ตัดใยหมดแล้วเนี่ยมันออกมา เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่คือผลผลิตนะฮะ เห็ดตะกร้าบ้านสวนนะครับ ถ้าออกทั้งหมดประมาณ10ตะกร้าเนี่ย เอาไม่ทันกันเลยนะฮะ วันนี้เอา เนี่ยฮะให้ดูแค่นี้ก่อนฮะที่มันออกมานะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลองเก็บเอาไปผัดดู ขาวสวยนะ เนี่ยมันก็จะมีใยแบบเนี้ย อะไรนะ เป็นขุยๆนะครับส่วนอันนี้เนี่ยฮะ ส่วนอันนี้ที่มัน ใยมันยังตัดไม่หมดเนี่ยใยมันก็จะหุ้มดอกเห็ดอยู่ มันก็ทำให้ เห็ดไม่สมบูรณ์นะ ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวลองใหม่ ลองผิดลองถูกดูนะครับอันนี้เป็นทำในตะกร้าครั้งแรกนะครับเห็นไหมฮะนะฮะดูฮะตะกร้า3ตะกร้าละ กับอันนี้อีกตะกร้าหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่แขวนนั่นอีกเนี่ย เราแขวนไว้ นี่ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะ ช่วงที่มันออกเยอะๆนะครับ บ้านสวนของเรานะครับเห็ดตะกร้า ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม